ช่อง Blaze of Honor Review ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีกหนึ่งการนำเสนอรถรุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในมุมมององค์การใช้งานจริง และประสบการณ์ที่หลายคนอยากรู้ว่าเจเนอเรชันใหม่นี้ให้ความรู้สึกแบบไหน ทั้งในด้านดีไซน์การขับขี่เทคโนโลยีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกและความคุ้มค่าที่หลายคนกำลังมองหาในรถ crossover สำหรับชีวิตยุคใหม่ การพัฒนา Corolla Cross ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทำให้รถคันนี้ดูทันสมัยขึ้นกว่าเดิม ด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูเฉียบคมขึ้นและไฟหน้าแบบดีไซน์บางให้ลุคความหรูและความสปอร์ตผสมกันอย่างลงตัว มุมมองด้านหน้าดูมีความมั่นใจมากขึ้น สื่อถึงความพร้อมในการใช้งานทุกเส้นทาง ส่วนด้านท้ายถูกออกแบบให้มีความต่อเนื่องและลงตัวกว่าเดิม ทำให้รถดูมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น แนวคิดหลักของรุ่นนี้คือการสร้างประสบการณ์ที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ภายในห้องโดยสารถูกปรับให้มีพื้นที่กว้างขึ้น การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้งานง่าย และให้ผิวสัมผัสที่ดีกว่าเดิมเหมาะกับคนที่ต้องการทั้งความเรียบหรูและความใช้สอยในชีวิตประจำวัน แผงคอนโซลและจอแสดงผลส่วนกลางได้รับการออกแบบให้ลื่นไหลพร้อมรองรับการเชื่อมต่อของยุคดิจิทัล ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูล ความบันเทิงและระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ได้อย่างไม่สะดุดการนั่งโดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้รับการปรับองศาเบาะให้เหมาะสมขึ้น เพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะรถได้ถูกปรับการตอบสนองให้ดีขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ในเมืองและนอกเมืองอย่างสมดุล แม้จะไม่มีข้อมูลจริงเกี่ยวกับสเปคของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในขณะนี้แต่ภาพรวมที่มักเกิดขึ้นในเจเนอเรชันใหม่คือการปรับปรุงให้เครื่องยนต์นิ่งขึ้น เงียบขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้นประสบการณ์ขับขี่จึงมักให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องขับผ่านถนนที่มีสภาพหลากหลาย และต้องการความคล่องตัวที่ดีสำหรับระบบกันสะเทือนก็ได้รับการออกแบบให้รองรับแรงสั่นสะเทือนต่างๆ ได้ดีขึ้นทำให้ผู้ใช้รู้สึกสบายกว่ารุ่นก่อนแม้ในถนนที่ไม่เรียบก็ตาม การเก็บเสียงในห้องโดยสารถูกปรับปรุงให้เงียบกว่าเดิม ทำให้บรรยากาศการเดินทางมีความผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีรุ่นใหม่อย่างปี สองพันยี่สิบหก ย่อมให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยและฟีเจอร์ช่วยขับขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคันมุมมองอัจฉริยะหรือระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งระบบเหล่านี้ช่วยทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในสถานการณ์ขับขี่จริง นอกจากนี้ระบบเชื่อมต่อภายในรถยังรองรับผู้ใช้ยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสะดวกและความบันเทิงในระหว่างเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียง การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน หรือแอปพลิเคชันเฉพาะที่ช่วยวิเคราะห์ลักษณะการขับขี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของรถ ในด้านความคุ้มค่า Corolla Cross เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้หลายกลุ่ม ทั้งคนทำงานคนที่มีครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถที่ประหยัดและอเนกประสงค์ ภาพรวมของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงเน้นการผสมผสานระหว่างดีไซน์ ความปลอดภัยความสะดวกสบายและความประหยัดในแบบที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่ต้องการ ความสามารถในการรองรับการใช้งานที่หลากหลายทำให้รถคันนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันขับในเมืองหรือเดินทางออกต่างจังหวัดก็สามารถตอบโจทย์ได้ดี การออกแบบภายนอกที่ดูทันสมัยขึ้นทำให้รถมีเอกลักษณ์มากกว่าเดิม ส่วนภายในรถที่ปรับให้ใช้งานง่ายและสบายขึ้นก็ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งกว่าเดิม การรวมเทคโนโล